สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก นครราชสีมาครับเสมอกับทางด้านสุโขทัยไป1-1 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 ระนองพ่ายกับทางด้านอยุธยายูไนเต็ดไป1-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันชาลเก้ 04 พ่ายกับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ไป0-3 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันกอยเทอร์เฟิร์สเสมอลอสต็อกไป2-2 และซังเปาลีนะครับเอาชนะด้านฮัมบูร์กไป3-0 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส สตาร์บุกพ่ายกับทางด้านลิวครับไป0-3 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์เอมเมนเสมอโวเลนดัมไป1-1 ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์สโวเอาชนะด้านเฮเลเคิลไป3-2 NAC เบดาพ่ายกับทางด้านเดนฮาร์กไป1-2 MVV มาดริดเสมอกับทางด้าน PSV ยุวชนนะครับไป1-1 เฮลมอสสปอร์ตพ่ายกับทางด้านวิลเลียมทเวไป1-3 FC ไอเฟนเอาชนะด้านท็อปออสไป2-1 เดนบอสเอาชนะด้านเอแซอังมายุวชนไป3-0 เดอะกราฟสครับเอาชนะด้านยองอูถักไป2-0 วีวีเฟนโลนะครับพ่ายกับด้านดอทเดสไป0-1 เทสตาเอาชนะด้านโลด้านะครับไป2-1และอเมริซิตี้นะครับพ่ายกับทางด้านอาแจกยุวชนไป2-3 มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปนลาโยบาเยกาโนเสมอกับทางด้านเกตาเฟ่ไป0-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะด้านไบรตันไป2-0 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลีเวเนเซียพ่ายกับทางด้านโฟซิโนเน่ไป1-3 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ